แต่ก่อนอื่นพาคุณผู้ชมไปดูดราม่าของพรรคประชาชนกันสักหน่อยนะครับ ที่มาที่ไปเนี่ยมันมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว วันที่คุณแพทองธาร ได้แถลงนโยบายต่อสภานะครับ ก็มีการอภิปรายกันหลากหลายประเด็นสิทธิมนุษยชนเศรษฐกิจการเมืองอะไรต่างๆนานา แต่มีช่วงหนึ่งครับสสแก้วตาธิษณาชุณหวัณเนี่ยได้ลุกขึ้นมาอภิปรายเกี่ยวกับประเด็นสิทธิมนุษยชน ได้พูดถึงแรงงานพม่า หรือว่าแรงงานเมียนมานะครับบอกว่าอยากจะเรียกร้องให้ทางรัฐบาลเนี่ยช่วยดูแลเขาหน่อยนะครับเขาอยู่กันอย่างลำบากนะโดยเฉพาะเรื่องของใบอนุญาตการทำงานชั่วคราว ปรากฏว่ามันเกิดประเด็นดราม่าขึ้นครับ เพราะคนก็ออกมาโต้คุณแก้วตาเลยว่าโอ้โหแค่นี้คนไทยยังลำบากไม่พออีกเหรอทำไมจะต้องไปแบกรับแรงงานเมียนมากันมากขนาดนั้น ก็เลยทำให้เป็นดราม่าว่าเอ๊ะหรือว่าการเลือกตั้งสสพิษณุโลกเลือกตั้งซ่อมเนี่ยที่พรรคประชาชนแพ้การเลือกตั้งเนี่ยอันนี้อาจจะเป็นหนึ่งในเหตุผลด้วยหรือไม่ คือมันลุกลามบานปลายจนทำให้วันนี้เนี่ยมันเกิดแฮชแท็กใน Twitter หรือว่า X เนี่ยว่าพรรคประชาชนพม่า
อืม อย่างนั้นเลยนะ
ต่อ ต่อด้วยคำว่าพม่า
เออ
เหมือนเป็นการค่อนขอดว่าเอ๊ะคุณแก้วตาเนี่ยทำเพื่อคนพม่าหรือคนเมียนมามากเกินไปหรือไม่เราย้อนไปฟังที่คุณทิศนาหรือคุณแก้วตาเนี่ยเขาอภิปรายเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ
ท่านประธานคะ เราต้องมองพี่น้องชาวเมียนมาที่เดือดร้อนจากภัยการสู้รบว่าเขามีความจำเป็นที่จะต้องหนีร้อนมาพึ่งเย็นในประเทศเราค่ะท่านประธานมากกว่าที่จะเป็นภัยความมั่นคงที่จะมายึดประเทศไทยเพราะเขาไม่ได้มีเจตนาที่ทำแบบนั้นเขาอยากอยู่บ้านเขาไม่อยากมาที่นี่หรอกค่ะถ้าเขาไม่มีความจำเป็นนะคะท่านประธานคะดิฉันไม่ได้เป็นคนโลกสวยหรือคิดว่าประเทศของเรานั้นเก็บภาษีได้ร่ำรวยกว่าประเทศอื่นที่จะจัดระบบรับรองพวกเขาเหล่านี้ในท้ายที่สุดนะคะการที่จัดระบบรับรองอย่างเป็นระบบจะเป็นผลดีแก่พี่น้องคนไทยและคุ้มค่ากว่าเงินที่เราจะต้องเสียไปค่ะร่วมกันค่ะ
นี่เป็นคำพูดช่วงหนึ่งนะครับในการอภิปรายในสภา
ซึ่งก็ต้องบอกนะคะว่าไม่ได้แตกต่างอะไรจากนโยบายของท่านเศรษฐาหรืออดีตนายกเศรษฐาเท่าไหร่เลยค่ะท่านประธานจนอดไม่ได้นะคะที่ฉันจะต้องถามว่าสรุปแล้ว
ของนางสาวทิศนาชุนหวันสสกทมเขตสองพรรคประชาชนครับ พูดถึงชาวเมียนมา ว่าเขาเนี่ยเดือดร้อนจากภัยการสู้รบ
รัฐบาลนี้นะคะ
มีความจำเป็นต้องหนีร้อนมาพึ่งเย็นในประเทศเรา
มุ่งมั่นและจริงจังต่อนโยบายฟื้นฟูบทบาท
มากกว่าที่จะเป็นภัยความมั่นคงที่จะมายึดประเทศไทยเพราะเขาไม่ได้มีเจตนาจะทำแบบนั้นก็อยากอยู่บ้านไม่ได้อยากมาที่นี่หรอกถ้าเขาไม่มีความจำเป็น โดยได้ยกตัวอย่างเรื่องการศึกษาครับแม้ว่าตอนนี้เนี่ยโรงเรียนบางแห่งจะเปิดกว้างรับนักเรียนข้ามชาติเข้าเรียนแต่อีกหลายแห่งยังไม่เปิดกว้างมีไม่เพียงพอสำหรับนักเรียนข้ามชาติมองว่าเด็กทุกคนควรจะได้รับการศึกษาแม้อาจจะใช้งบประมาณของรัฐเพิ่มบ้างแต่เมื่อเทียบกับปัญหาต่างๆที่ตามมาหากเด็กเหล่านี้หลุดจากระบบการศึกษาอย่างเช่นถูกหลอกเข้าสู่กระบวนการค้ามนุษย์มองว่าหากเด็กเหล่านี้ได้รับการศึกษาจะเป็นผลดีมากกว่าผลเสียต่อประเทศไทยและช่วยขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจได้ รวมถึงไปนะยังวิพากษ์วิจารณ์ถึงระบบสาธารณสุขครับที่รัฐบาลไทยควรมองไปให้ถึงการให้ใบอนุญาตชั่วคราวของบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขที่หนีภัยสู้รบมาอยู่ฝั่งไทยหลายคนเป็นหมอในโรงพยาบาลชั้นนำให้พวกเขามีสิทธิ์ในการทำงานอย่างถูกต้องตามกฎหมายและรักษาพยาบาลผู้ป่วยชาวเมียนมาเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่สำคัญที่จะแบ่งเบาบุคลากรระบบสาธารณสุขในไทยรวมถึงเปิดโอกาส ในแรงงานนะให้แรงงานเมียนมาเนี่ยได้ทำงานบางประเภท ที่ประเทศไทยเนี่ยยังขาดแคลนอยู่คือต้องยอมรับว่าเราจะมีอาชีพสงวน ที่สงวนไว้เฉพาะคนไทยเท่านั้นเหมือนคุณทิศนาก็พยายามบอกว่าแต่อาชีพสงวนบางอย่างเนี่ยเหมือนเราก็ขาดแคลนนะทำไมเราไม่เปิดกว้างให้เขาได้มาทำงานได้ง่ายขึ้น
ร่วมกันค่ะ ซึ่งก็ต้องบอกนะคะว่าไม่ได้แตกต่างอะไรจากนโยบายของท่านเศรษฐาหรืออดีตนายกเศรษฐาเท่าไหร่เลยค่ะท่านประธาน
ปรากฏว่า อภิปรายจริงๆเป็นประเด็นดราม่าตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วนะครับ พอมีการพูดถึง วันนี้เนี่ยมันร้อนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งมันมีแฮชแท็กสสประพรรคประชาชน แล้วก็ต่อด้วยคำว่าพม่า ตามมาเต็มฟีดเลยฮะ ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ ความเห็นของสสทิศนากันเยอะมาก อย่างเช่น โพสต์นี้ฮะระบุว่าเมียนมาเขมรลาวและบางส่วนของเวียดนามเขาก็หนีร้อนมาพึ่งเย็นในไทยตลอดถ้ามีสงครามไม่มีสงครามก็ลักลอบเข้าไทย ยังจะมาเป็นตัวแทนต่างด้าวอีกคุณรู้ตัวไหมว่ากำลังต่อสู้เพิ่มภาระให้คนไทยทั้งชาติช่วยแต่พอดีก็พอแล้วก็ติดแฮชแท็ก
อืม
พรรคประชาชนพม่าอีกหลายๆคนก็โพสต์พร้อมข้อความต่างๆติดแฮชแท็กนะครับอย่างเช่นมีเพจจั่วหัวอย่างเงี้ยโพสต์ภาพสสตะวันเนี่ยไปจับมือกับผู้ชายคนหนึ่งระบุข้อความว่าสสไทยหัวใจพม่าโดยแท้ หากสังเกตชุดในรูปที่สสแก้วตาก็คือชุดเดียวกับที่ใส่อภิปรายในวันที่สิบสองกันยายนนั่นแหละ หลายคนมองว่านี่คือชุดพื้นเมืองชุดโบราณของพม่าหรือไม่ และคราวนี้ก็ไปขุดเลยฮะถึงขั้นมีการไปขุดกันถึงนโยบายตั้งแต่ก้าวไกลอ่ะ
อืม
ช่วงหาเสียง ก็บอกว่าโหช่วงนั้นเนี่ยมีการ
ร่วมกันค่ะ ซึ่งก็ต้องบอกนะคะว่าไม่ได้แตกต่างอะไรจากนโยบายของท่านเศรษฐาหรืออดีตนายกเศรษฐาเท่าไหร่เลยค่ะท่านประธาน
นะ ออกนโยบายหาเสียงมาเพื่อ คล้ายๆกับว่า อยากจะให้แรงงานต่างด้าวเนี่ยเขาได้มีสิทธิ์มีเสียงอะไรมากขึ้นในประเทศไทย
จนอดไม่ได้นะคะที่จะต้องถามว่าสรุปแล้ว
ถึงขั้นยกตัวอย่าง นะที่เขาโพสต์คลิปนะว่า
รัฐบาลนี้ มุ่งมั่นและจริงจังต่อนโยบาย
เรื่องของประกันสังคมคือถ้าพม่าหรือแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาอย่างถูกกฎหมายเนี่ย
ความไทย ในเวทีโลกมากน้อยเพียงใดค่ะ
เขาก็จะมีประกันสังคมตามกฎหมายถูกไหมฮะถ้าทำถึงขั้นบอกว่าเราต้องให้สิทธิ์เขาในการเลือกตั้ง
หนึ่งปีที่ผ่านมาค่ะรัฐบาลเพื่อไทยที่เป็นแกนนำนะคะประเทศไทยไม่ได้มีเกียรติยศที่ดีขึ้น
บอร์ดประกันสังคม คราวนี้ก็เลยโอ้
ในสายตาของประชาคมโลก
วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะว่า
ในด้านเศรษฐกิจค่ะ
คือมันก็ได้แต่ประมาณนึง
เราได้เห็นท่านนายกเศรษฐานะคะเดินทางไปทั่วโลกค่ะท่านประธาน
เราต้องให้สิทธิ์เขามากขนาดนั้น จริงหรือ นะก็
อืม
วิพากษ์วิจารณ์กันเป็นวงกว้าง
ไปเชื้อเชิญนักลงทุนจากต่างชาติเอฟดีไอค่ะมาลงทุนใน
ก็ถือว่า มีความเห็นกันที่หลากหลายจริงๆเพราะฉะนั้นพอ
ครับ
ประเทศไทยแต่ท่านก็ไม่เห็นอะไรที่เป็นรูปธรรม
มีแฮชแท็กร้อนแบบนี้ล่าสุดทางด้านของคุณไอติมนะครับพริศวัชรศิลป์นะครับสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนก็มาให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นนะครับ
ท่านช่วยบอกนะคะอุตสาหกรรมท่อง
คือคุณไอติมบอกว่าจริงๆแล้วเสียงวิพากษ์วิจารณ์ทั้งหลายเนี่ยพรรคประชาชนยินดีชี้แจงนะฮะเพราะว่าเป็นประเด็นละเอียดอ่อนกระทบต่อความรู้สึกของพี่น้องประชาชนไม่น้อย ก็ยืนยันว่าแนวทางของพรรคประชาชนเนี่ยอะไรก็ตามที่เป็นปัญหาต่อคุณภาพชีวิตของประชาชนก็จะต้องหยิบขึ้นมาพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมาแม้ว่าจะมีความละเอียดอ่อน คุณไอติมบอกปัจจุบันเนี่ยไทยเรามีแรงงานเมียนมาอยู่ประมาณหกล้านกว่าคน เกินครึ่งที่ไม่ได้อยู่ในระบบที่ถูกต้องตามกระบวนการของกฎหมายครับซึ่งเกิดจากการสมรู้ร่วมคิดโดยเจ้าหน้าที่รัฐ โดยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความท้าทายในการบริหารจัดการของรัฐบาลเมื่อมีการเข้ามาแบบไม่ถูกต้องตามกฎหมายสิ่งที่ตามมาก็คือปัญหาทุจริตคอร์รัปชัน
ดังนั้นเราเลยมองว่า ถ้าเกิดว่า
และภาครัฐเองก็ไม่มีฐานข้อมูลในเรื่องการบริหารจัดการ
ต้องการจะบริหาร นี้เนี่ย มากขึ้นเพื่อป้องกันการทุจริตคอร์รัปชันป้องกันปัญหาอาชญากรรมที่ตามมานะครับรวมไปถึงการ
ทำให้เป็นความท้าทาย ต่อมาก็คือปัญหาสังคม เมื่อรัฐกำกับดูแลยากขึ้นรัฐไม่มีฐานข้อมูลว่าแรงงานเมียนมาเนี่ยเข้ามาประกอบอาชีพในอุตสาหกรรมใดบ้าง
บริหารเรื่องของ ความต้องการแรงงาน ผู้ประกอบการไทย และก็พี่น้องประชาชนคนไทยมากขึ้นนะครับมีแรงงานต่างชาติมาช่วยเสริมในสาขาอาชีพที่ขาดแคลนแรงงานคนไทยอยู่
ดังนั้นถ้าต้องการบริหารจัดการปัญหานี้ให้ตรงจุด ป้องกันเรื่องทุจริตคอร์รัปชันป้องกันเรื่องอาชญากรรมจะตามมา
ถ้าจะบริหารจัดการอย่างเป็นระบบสิ่งสำคัญคือต้องดึง
จะต้องมีการ จัดหาแรงงานเมียนมาให้สอดคล้องกับผู้ประกอบการไทยอย่างเป็นระบบ โดยบอกว่าจะต้องดึงแรงงานเมียนมานอกระบบเพื่อเข้ามาอยู่ในระบบนั่นเองเพื่อจะได้ให้มีฐานข้อมูลปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นมาตลอดก็จะได้ถูกแก้ไขและสุดท้ายก็จะเป็นประโยชน์กับประชาชนคนไทยเองครับ
ดังนั้นเราเลยมองว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการจะบริหารจัดการปัญหานี้เนี่ยอย่างตรงจุดมากขึ้นเพื่อป้องกันทั้งการทุจริตคอร์รัปชันป้องกันปัญหาอาชญากรรมที่ตามมาครับรวมไปถึงการบริหารเรื่องของ ความต้องการแรงงานให้ตอบโจทย์ความต้องการของผู้ประกอบการไทยและก็พี่น้องประชาชนคนไทยมากขึ้นนะครับมีแรงงานต่างชาติมาช่วยเสริมในสาขาอาชีพที่อาจจะขาดแคลนแรงงานคนไทยอยู่เนี่ยถ้าจะบริหารจัดการนี้อย่างเป็นระบบเนี่ยสิ่งสำคัญคือต้องดึง แรงงานพม่าที่ปัจจุบันอยู่นอกระบบเนี่ยเข้ามาอยู่ในระบบเพื่อที่ว่าจะได้มีฐานข้อมูลในการจัดระเบียบแล้วก็แล้วก็ทำให้ปัญหาดังกล่าวเนี่ยมันถูกแก้ไขเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนคนไทยให้ได้มากที่สุดครับดังนั้นเราเลยมองว่า
ส่วนประเด็นเรื่องข้อกังวลตอนนี้ที่บอกกลัวว่าเอ๊ะถ้าให้สิทธิ์มากเกินไป
ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะบริหารจัดการปัญหานี้เนี่ย มากขึ้นเพื่อป้องกันการทุจริตคอร์รัปชันป้องกันปัญหาอาชญากรรมที่ตามมา
มาเทียบเท่าคนไทยแบบนี้เลยเกินไปหรือไม่
รวมไปถึงการ
คุณไอติมพลิตบอกว่าจริงๆแล้ว
บริหารเรื่องของ
ก็อย่างที่บอกว่าถ้ารัฐเข้ามาบริหารจัดการเรื่องนี้อันดับแรกต้องรู้ก่อนว่าแล้วปัจจุบันนี้แรงงานเมียนมาเนี่ยเขาประกอบอาชีพอะไรบ้าง
ความต้องการของผู้ ก็พี่น้องประชาชนคนไทยมากขึ้นนะครับมีแรงงานต่างชาติมาช่วยเสริมใน
แต่ว่าสุดท้ายพอไปดูรัฐเองก็ไม่มีฐานข้อมูลอะไรเหล่านี้เลย
สาขาอาชีพที่อาจจะขาดแคลนแรงงาน อยู่เนี่ยถ้าจะบริหารจัดการนี้อย่างเป็นระบบสิ่งสำคัญคือต้องดึง
ก็เลยเน้นย้ำว่ารัฐจะต้องนำแรงงานเมียนมาเข้ามาสู่ในระบบให้ได้จะได้คลี่คลายข้อกังวลของคนไทยที่ว่านี่แหละครับ
แรงงาน พม่าที่ปัจจุบันอยู่นอกระบบเนี่ยเข้ามา
ว่าจะมาใช้สิทธิ์เทียบเท่าคนไทย
เพื่อที่ว่าจะได้มีฐานข้อมูลในการ
ซึ่งยืนยันว่ารายได้ของแรงงานเมียนมาเองก็จะต้องเข้าสู่ระบบภาษีส่งผลให้รัฐจะได้จัดการปัญหาให้เป็นระบบได้มากขึ้นครับ
แต่ก็แน่นอนพอเข้ามาอยู่ในระบบแล้วเนี่ยรายได้ที่เขาได้ มันก็จะถูกนำเข้ามา ในการจัดเก็บภาษีที่เข้ามาที่ระบบการคลังของประเทศด้วยเช่นกันดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราพยายามจะสื่อสารจริงๆเนี่ยก็คือว่าเพื่อทำให้รัฐสามารถบริหารจัดการปัญหานี้ที่มันเกิดขึ้นมาแล้วครับได้อย่างเป็นระบบมากขึ้นเพื่อประโยชน์ของพี่น้องคนไทยเนี่ยจำเป็นที่ต้องนำแรงงานกลุ่มดังกล่าวเข้าสู่ระบบ
ส่วนเรื่องการผลักดันประเด็นนี้อย่างเป็นรูปธรรมอย่างเช่นการเสนอกฎหมายคุณไอติมบอกตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการเสนอแนะนโยบายต่อรัฐบาลอยู่นะครับจึงมีสสเนี่ยมาอภิปรายเรื่องนี้นั่นเองในการแถลงนโยบายที่ผ่านมาครับ